Hiduplah engkau denganku. <laughs> Ter. Dengarkanlah. <laughs>
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลตต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทกทะเททึกทัก ทึกทิกทักเทฮะทึงทึงทิงทิงทะเทงทะจะเทงจึงจะเทงจะจะเทงจะจะเทงจะเทงจะเทงจะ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 เงาะเงาะเอะเอะเอะฮอฮอเฮะงะเงาะเงาะเงะเงะโออาอีอาอีเงาะเงะฮะอาฮือฮะโอ้ยยาฮอมันวายครับ
เอามานั่งให้เห็นหยังเดี๋ยวนี้
ตัวไปใส่เสื้อในดิ
มันสิใส่เฮ็ดหยังเสื้อในผู้หญิงของเป็นผู้ชายไหม
ใส่ยังใส่แล้วมีแห้งยุ่มยุ่มอยู่ไง
บัดใส่แล้วก็ย่างอ้อมทีบอยู่บ่จักอายคนเว้ย
ไอ้แม่ไม่ยัง ยังบ่ได้ซื้อข้าวสู้กูกินตัว
ต่อไปนี่เนี่ยให้เศร้าเลยเด้ออย่าเด็ดขาดเลยอย่าไปเปิดตู้ค้นหาเสื้อในใส่เด้อบัดนี้ให้เศร้า
มันเป็นหยัง
มึงใส่แล้วมึงเคยซักให้กู
กูบอกมึงแล้ว กูเตือนมึงแล้ว กูเตือนมึงเทื่อสุดท้าย ต่อไปมึงเจอหนักกว่านี้มึงจำไว้ มึงจำใส่กะโหลกมึงไว้
ถึกตีนซะเนาะถึกตีนซะเนาะ
เอ้า เป็นหยังคือสิว่าถืกตีนอายุซื่อๆว่าไง
หมายถึงใบพัดตัดหญ้าน่ะมันสิถึกตีนเจ้า
เอ้าบ่แม่นถืกตีนตัวบ่
บ่
โอ้ย
โอ้ยหูหาเรื่องคักเท่าหานี่
เฮ้อ
เอาเป็นยังเลยนี่
เหรียญบาท
ข่วยเอ้ย
เอา หยอกก็บ่ได้